บายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องปินนั่งที่เอลอีกแล้วนะคะเดี๋ยววัอนี้น้องปินจะพา<ป>เห็ดกับเข้าหลังจากที่เขาย่างขึ้นมาจากพาพี่น้องไปส้มส่วนเนาะพาพี่น้องไปส้มส่วนแล้วค่ะขึ้นมาเห็ดกับเข้าย้ำมือเศร้าเดี๋ยวน้องปินสิเก็บพักเองเนาะไปกับเข้าเดี๋ยวสก็บพักกับเข้าไปพัดไก่เนาะนปะ เดี๋ยวไปเก็บกระเพรากันไก่อุกอุกไก่อุกอุกไก่อุกอุกโอเคลายเดินหนีเล่นเดินหนามมือใดก็ได้ยด,ดำหมดแล้วไ <laughs> ปเดี๋ยวน้องปิ้นผ่าเกี๊ยผ่ากระเพราขึ้นไปเฮ็ดผัดกระเพราไก่ไป <laughs> ลุยมาห้องนำ้ำน,นี่มาห้งนำ้ำ โอ้นี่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 ยอดผักจองเด้อพี่น้องอันนี้ผู้ใดเห็นก็เก็บไปกินได้เด้อนี่ใส่ใบกะเพรานำข้างทางบได้อึดอ่มันกินได้แซ่บพอมเอาไปอันลวกเอาไปลวกกินกับเจ้าปลาป้นกบป้นอย่างก็ได้เด้อใม่ใบกะเพราอันนี้จะเป็นมะฮงน้องปิ่นมะฮงไงแรกเลยมะฮงลูกน้องสังโรดเอาสีมาทาปิดทิมซะ อันนี้ก็จะเป็นผักสุรสดผลแตกขึ้นงามแท้มีแรงหาป่ามานึ่งเนาะเหียเ่ยวนน่ะคุนอะอดอ่อ,อนๆแล้วเขาสิเก็บผักกะเพราเม,มื่อนี่ยุใส่ยุใสผักกะเพราอันใดผักกะเพราแบบใดคือซิโบลูยุตนาอลานี่แม่มีแม่ผักกนะเพราไะ เอออ่ะเก็บลูกบ่บ่เด็ดๆจังซี่นี่นี่เบิ่งแม่เฮ็ดนี่เอายอดมันจังซี่เด้อนี่เก็บเอาอันนี้ก็เอานังผิดนะแมอันนี้ก็จะเป็นผักกะเพราที่น้องปิ้นตะกี้น้องปิ้นมาปลูกนี่น้อเฮ็ดคัวอยู่นี่พี่น้องจํได้บ่แต่เกาัวน้องปินจะอยู่นี่กระท่อมเฮาก็จะอยู่ทางนี้ ตอนยังพันได้ย้ายไปเนาะใช่แล้วไปเข้าข้าใช่อันนี้แหละเด็ดเป็นหลอกไม่บ่ม<า>ไม่ถือว่างไม่กำหนดไว้ตัวลูกไปวางไว้ขี้ดินยังไงเดี๋วเอาล้างนะล้างยู่งกำหนดต้องวางขี้ดินเดี๋ยวน้องปินสิเก็บผักกะเพราเห็นกะเพราไก่<ๆ>ไก,กะเพราไก่น้องปินบริษับเนาะเห็นเป็นซินเลยไปพร้อแล้ว จะเอาลูกจะเอา,าป้าเมื่อปัานนี้เสื้อผู้เดียวให้กันนะเสื้อเยียวาวให้กางเกงเย่ยยาวให้บ่ที่ทางนี้ก็มีด้วทีอ่ะผักกอผ้ากอเาอันนี้จะเป็นมะแข้งมะแข้งจะเป็นมะแข้ง เบิ่งผักบุงงามมุงามพุ่นน่ะยอดมันยอดได้กะน้องปิ่นเก็บไปไว้ใส่ตํามาหุงนี่มันดอกใหม่ยอดมีแต่ยอดงามๆเลยมันดอกใหม่เลยจ้ะวแม่เกี่ยวกะเพราก่อนหน่อยนึงหอมใส่กะเพราหลายๆหอมอึ๊บ้นนาน เป็นอยังเป็นยังหรอลุดนี่สไล <laughs> ได์ปะ <laughs> สไลเดอร์เข้มดเขียดอันละบ่ให้ยืนหาบ่ยืนยืนหาอยู่แต่บเด็กงนะุ่มบ่เพื่อนมะ,ะ,ะนอึ๊บไปปั๊บเมือยทำกะเพราบบบนี้ เดี๋ยวให้น้องพี่เอาเด็ดใยใบกะเพราท่าเนาะน้องปินกะสีดังไฟอยู่ฝังนี่ใบมั่งเปลี่นเด็ดเป็นบ่ยนปะเป็นอย่าว่าบ่เป็นแม่ลูกต้องเป็นแม่นี่ยแม่บอกล่าจะจำไว้นี่นี่นี่เบิ้งนี้สองใบนี่เบิ้งกันนี่นี่พอดันแก้มาเาก็เอาแต่ใบมันเด็ดทำแม่เด้อดังไฟกันเนาะ วันนี้เหรอกลลุงเนอนี่แม่กอไตหนูนเอากปทมแล้วงๆภากับลุงจัไม่กินแม่ข้อแหบแม่้องหบ <c oughs> <c oughs> นี่ค่ะคือเมื่อไรล่ะใช้เดี๋ยวน้องปิ้นด่งไฟก่อนนะน้องที่เอาส้มผักท่านิดใบกะเพราท่า เด็นได้มั้ยหนุกแกลอดไปเลยแกลอดเบิ้งเบิ้งไรมันนี้หนุกฝนตกมันเละมันเปื้อนมันเหยียบขึ้นปิดหลังไฟกันแล้วค่อยดาวกระทะตอนนี้ครัวเราก็ย้ายไปคุ้มมองครูบอนแล้วเนื่องจากฝนมันตก คนมันตกเต่าเปียกเนะก็เลยได้เอาเข้ามาห่ม เยมแล้วก uhm, ็มะเพชรแล้วก็ไก่นะไก่นางฟินสิเนี้ยเป็นสิ้นแล้วมะเมนมะเขือมะีมะกีก oh <my. S 1> <p inh ed> ็มะทีมาหามาแล้วไก่ดไกลัวเอาก็ยยายไปได้ยรายไปได้ทุกอน มันน้ำพริกเกล็โดมติ่ใคเลมไฟเคลมไเนี่ยนะ น้ำมันน้ำันจะได้ข้นกอาไปียมก่อนจะมันผดเนาะต้่ไเาไก่ าบ่นี่นุ่มสิด้วยสิขึ้นไปเอ็ดเก็บของยกระทอมน้อยออกแคัวขึ้นไปห่นนอเตาาก็เีย 干一下，干受不了。<心>

กับข้าวอยู่ในตู้เย็นสองถุงนะคะก็เสียกับข้าวยันเอามาอุ่นพอแล้วเนาะ ได้บอสยามาเอากด้สิไซสจะเพราลงไ,ลไ,ไหมยบร้อย แซ่บแด้อ่ะพอเล้วันนีนี่นน้าตากสีประมาณนี้ัก,กระเพาไก่ิมไม่ค่อยสิมเนอกจัดละปิดให้เด้อปิดแล้วด้อแตอน,นีลี้กินเล้ยงล้ว อันนี้แนวกินตลาดนอตเหลือเมื่อวานนี้น้องปิ้นใส่ตู้เย็ยนไว้เอาเออกมาอุ่นกับตัวนี้อันนี้แกงปีใช่ไก่อันนี้จักรเขาเอิดนี่อย่างน้องปิ้นว่ากัดกับเขาอาหารไทยน้องปิ้นบ่ค่อ,อยเอี๊กงงูจักเนาะแกนสบาดเฮ็ดยังไงอืมม่วงอันนี้ก็จะก็นกะเพราไก่ที่น้องปิ้นเห็ดเมื่อกี้นี่ เมื่อวานเจอไหนเห็นเมื่อกี้นี้เม <Okay. One S 1> ื่วันไหนปิดไว้ก่อนเนาะถ้าพอมาก่อนคอรกินเนาะนพอไปตลาดเนาะไปซื้อน้ำมันบ่ไปใส่ไปซื้อน้ำมันพอซื้อน้ำมันมาตัดยาแก้วเดี๋ยวค่อยกินเนาะนมื้อนี้กินข้าวเจ้ามื้อนี้พอดีมาได้นึ่งขานะ้าวนาะอยู่กันสามคน เงวกินมางเทเธอกันเนกินย่างเดียวกันแล้วหมูเข้ากันแล้วเนี่อีลาเนโอ้ก็เปลเรียนมันปีไฟเลยนะวโอเคเอาไว้แบบนี้นี่มันสวยวะก็สวยมาได้กินข้าวรกันเดินอกานี้นก็จะมีนข้อ,องกน,น้ ตกันที่เขาวตกอีกแล้วถ้าเป็นบอสที่บตกตกมาอีกแล้วขาวจักก่อ ชอบไป้องด่าป่ะนั่งติงนั่งพี่แอลขม้นมีส่หอีอิเลอีลจังโฉมสองพ่อเพ่อชิมีนักแสดงอหมือนไม่ใช่สี่หมนพ่เรเดี๋ยวเราดูรายการเราดูรายการแล้วอกินได้่นนเลย มาได้แครับปนครับต,รต่อกันมีกาลัล่นฝากดช่องเตงก่นเลยใส่ช่อเตงอ่ะช่องคอ,องเริ่มือเ่าช่องม่าชด้นเ่องอป อย่าลืมเป็นกำลังใจน้องปิ่นน้อง,ทองเที่ยวน้ำนาเด้อกับช่องน้องปิ่นน้องเที่ยวอวอย่าเัวเปิดบีชอ่องแข่งของเจ้าของนะครับเมาเด็กพี่น้องอยังทำไปบ่งน้องปิ่นน้องเที่ยวครับดูช่องน้องปิ่นน้องเที่ยวครับเอาไยพ่อกันไม่ทิหน้าเด้อรายการหนึ่งด้อข่งเจ้าของส,สบายดีครับ